ครับผมกับตั๋น อรรถพล ลำเพลิน OFFICIAL ครับพี่น้อง
นั่นล่ะ เอาอัน
พ่อเขมบอกกับพี่ฮอดดี้
อันแนวอ้ายบอกน่ะ เอามาให้อยู่บ่
อิหยังล่ะ
นั่นติล่ะ อ้ายก็ว่าตัว เออ คันมันบ่จำเป็นอ้ายก็บ่ให้เอามาให้เด้ เอามาหลายอันบ่ล่ะ โอ้ นั่นล่ะ นั่นล่ะ เออ บ่ต้องเอามาเพื่อผู้อื่นดอก เอามาให้แต่อ้ายผู้เดียว เออ นั่นล่ะ
ไปบ่เป็นเลย
นี่เด้ ไปงาน
เออ นั่นตัว เอามาแล้วก็ เออ ใช้นำกันก็ได้ดอก อันเฮาเอามาก็สิแบ่งให้ตัวใช้นำอยู่ ก็บ่แม่นว่าเอามาใช้ผู้เดียวดอก เออ เออ
ถึกใจ
เอามาใช้มื้อเปิดวงซั่นดอก มาใช้มื้อเปิดวง
โอ้ยเนาะ
ถึกใจแม่แก้ม
ตายแล้ว มันตายแล้ว มันตายแล้ว มันตายแล้ว
เอา นั่นๆ เพิ่นเว้าหยังเนี่ย พี่ฮอดดี้เว้าหยัง
อิหยังเกาะ อิหยังเกาะน้อง อิหยังเกาะ เออ อ้ายกินแล้วข้าวก็ได้ เออ ยังอัน บ่ ตัวบ่ทันกินติ เออ เดี๋ยวอ้ายออกไปหาซั่น เออ ถ้าอยู่ไสเกาะ ฮะ ห้วย อยู่พุ้นแล้ว อยู่ยโสพุ้นแล้ว ก็สิไปก็ได้ บ้านอ้ายแหม เออ เออ อิหยังเกาะ หมวยมหาชัยบ่ไปเด้
อ้ายกานต์ชัย
ไอ้กานต์ชัย
เออ
เอาอีหลีบาดเป็นจริงเป็นจัง
เออ
ฮอดไสล่ะ
เป็นจริงเป็นจัง ชอบ คืออยากชอบเล่นก็ชอบเล่น
ฮอดไสล่ะ
นั่นชอบเล่น โอ้ ตั้งแล้วบ่ชอบเล่นเด้อนี่
มีหยังเล่นม่วนมา
โอ้ยเนาะ
ฮอดไสแล้วครับ
ได้บ่
เอา หัว
มันหัวเราะเจ้า
คือจริง ฮะ เดี๋ยวก่อนนะ เดี๋ยวไปถ่ายอยู่ร้านเขาเด้อ ฮะ ว้าย
แม่นครับ แม่น
เออ
โอ้ มีงัว มีจักรยานไฟฟ้า
เออ
ห้วย บ่แม่นมีทองนำอยู่บ่ เพลงหยัง เพลงหยัง โอ้ ว้าย บ่งอสิได้แล่นรอบบ้านอีกได้เพลงนี้น่ะ
เออ แม่น
อื้อ เอา บ่เว้านำกูจ้ะ กูเซาเล่นเลย
น่าเลยเนาะ
เมื่อย
ปานนั้นว่าพ่อเขมเฮ็ดบาปเขา มีแต่เขาเฮ็ดบาป
เห็นบ่ มีแต่มันแกล้งอ้าย อ้ายบ่เคยแกล้งมันจักเทื่อ
เจ้าคิดบ่ดีกับเขาก่อนเด้
อ้ายก็บอกมันเลยเด้ว่าเซาเล่น มันยังเล่นอยู่แหม เห็นบ่
ความบอกมันยังว่าได้เบิด มันเต็มโผงแก้มอยู่นั่น
พอละ พอละ มันถ้าเฮาครบ 10 นาทีมันสิเซา เอาพอละ มันยกกล้องกันสองเทื่อนะ ส่ำนี้แหละเนาะ วาง
อย่าเซา
เออ นั่น วาง วาง เอาไปตายอยู่ร้านเขา กินข้าวไป
นั่น
ต้องบอกกันนี่บ่ บ้าเนาะ ข้าวเที่ยงน้อง นั่น
ข้าวเที่ยง
เซาเล่นเถาะ
เราบ่ได้ยิน เราบ่ได้ยิน
ได้ยินบ่ ปุ่มว่างมันตัวไหน ตัวไหนปุ่มว่าง
ให้มัน
อยากแก้อักเสบ
เพราะว่า โอ้ มื้อเปิดวง โอ้ แน่ โอเค โอเค น้อง เจอกัน เจอกันน้อง
ให้มัน
มันป๋าหำอยู่
โอ้ย
ป๋าหำขับรถ
อยู่
เออ
ป๋าหำขับรถเนี่ย
มันก็ เอา มันก็ธรรมดาเด้ ฮอดดีมันขับรถใส่ธรรมดาเด้ เอาเด้อ สมมุติว่า
เอาสมมุติเลยดิ
สมมุติว่าบ่รถเด้อนี่เด้อ
เออ นี่ ฟังเด้อ ฮอดดี
มันก็สิขับไป
ไอ้ สิเด้อ ฮอดดี มึง
มันก็สิขับไปสิ
อีหลี
เอ้า จังกูว่างเลย ไอ้ว่างก่อนเนาะ
แล้วเสียงหัวไหม เสียงหัวมันเลยไหม แม่แก้ม หัวคือแบบเยาะเย้ยไหม
ขอบคุณครับสำหรับคลิปนี้ พ้อกันคลิปต่อไปครับ พี่น้องอยู่ดีมีแฮง สุขภาพร่างกายแข็งแรง 18 หัวบอลได้สุด แม่น วันที่ 18 ปล่อยเพลงบอสจูวันที่ 23 ปล่อยเบิดทุกคนเลย
ปล่อย ปล่อยเบิดทุกคน
23 ปล่อยเบิดทุกคน
มันเป็นเขาสากเนี่ย มันปล่อยผีมากินเขา
เอากระปล่อยขึ้นเวทีแหม
อ๋อ
เปิดวงสาวน้อยเพชรบ้านแพง บ้านนี้พี่น้องนี่มันยื้อมันแย่งกันเลย
แล้ว แล้วยาแก้อักเสบ
มื้อนั้นน่ะ
แย่งหยัง
แย่งงัวห้าตัว
อ๋อ
แย่งมอไซค์ไฟฟ้าอีกห้าคัน
พ่อ
แย่งทองคำอีกสองเส้น พี่น้องฮะ
แล้วยาแก้อักเสบเลย
ยาแก้อักเสบ เดี๋ยวไอ้แก้มเอามา
ฮอตดี
เอาละ เอามา ยาแก้อักเสบฮอตดีเอามา เอาพอคลิปต่อไปครับ วันนี้ขอบคุณน้องดาหวันนะครับ โอ้ย ยูทูบเบอร์ใหญ่
นี่
เล่า
ใหญ่
ต้องเล่าอัน เล่าอัพ
ใหญ่อีหลีเนาะ
เล่าอัพคลิปบ่ได้ เราก็เลยมาถ่ายคลิปเอา โทรศัพท์มันเอียงไหม
โอ้ยพ่อ
ตีลังกา ตีลังกา ตี
บ๊ายบายเนาะ ไปบ้านทอ
มึงอย่าว่านะ เราจะบอกเพื่อนมึง
นี่ เอาพ่อขับรถจังไหนเอา
ขับรถจังไหนก่อน
เข้าเกียร์
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยวหอนมึงเขามาเบิ่งคลิปนี้
บ้างเดี๋ยว
แล้วกระจางบอกมันอยู่ในคลิปนี่
บอกกันคลิปต่อไปครับพี่น้องครับ
ว่าได้พอ 10 นาทีอยู่ดีล่ะ
16 นาทีพุ่น
เป็นหยังมันจบ โอ้ย นี่เดี๋ยวผู้สิไปเล่นเป็นนั่น
เป็นหยัง
อีหยังก่อใส่สุดป้านั่นแหม ก่อนสิขึ้นเพลงอันสะบัดแหม
สะบัดบู
บ่แม่น
อาราเล่สิ
อาราเล่
โอ้ย
เดี๋ยว
ก็
สุดเศร้าเขาเศร้าปลานั่นแหมบ่แม่นเศร้าเขา ชุดเศร้าปลานั่นแหม
อ๋อ
ป้าได้อีก
อันนั้นมันบ่ แล้วคืออยากเล่นแล้วก็บ่คิดให้มันแล้วก็ได้ไปแก็บ แล้วเฮาก็งง
เราก็อยู่ บ่ เราก็อยู่เบิ่งอยู่ดิ หัวแม่นบ่
เปิดใจจากใจสาวแต่หรือเปล่า แม่นบ่
จังหน่อยนี่
ผู้ใด
แมงวัน
แม่นว่าหันผมก็สิหาเรื่องแมงวันนี่ มันหวยเว้ย แม่น บางเทื่ออยากอันนี้หลาย เพราะอยากหย่ำแม่ง เป็นหยัง
เอาไปขัวนะพอนะ
เป็นหยัง เป็นหยัง
ไปปากเลย
ครับ
คิดคอนเทนต์ก่อน
โอ้ย ก็ว่าได้อีหยัง
ดาวัน ลงแล้วเหรอไปคลิปน่ะ บ่ฮู้เลยว่าขี้เหลียเนี่ย ถ่ายคลิปให้หมู่สามคลิปแล้วเจ้าของยังอัพบ่ทันแล้วอยู่ รีตนน้อง
นั่น นะครับพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็ไว้ส่ำนี้ซะก่อนครับ
เออ นั่น
คลิปหน้าพ้อกันใหม่ครับ
สำหรับคลิปนี้
สุดท้ายนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์และที่สำคัญอย่าลืมกดซับสไครบ์และกดกระดิ่ง เพื่อจะได้ติดตามคลิปใหม่ๆของตั๋น อรรถพล ลำเพลิน OFFICIAL ครับ สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อน ขอบคุณและสวัสดีครับ บ๊ายบาย